ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับ ภายใต้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนำตู้แช่วัคซีน รวมทั้งอุปกรณ์ การควบคุมอุณหภูมิมาร่วมมอบนะครับ ให้กับกระทรวงสาธารณสุขเป็นจำนวน 77 ตู้ ก็คือจะมอบให้ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ การที่เราได้รับตู้แช่วัคซีนนี้มาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก เพราะว่า ประเทศไทยเราก็กำลังที่จะเริ่มทำการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน การที่เรามี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพการฉีดวัคซีนให้บริการแก่พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นไปได้ อย่าง ราบรื่น แล้วก็มี ผลสัมฤทธิ์ได้มากและเร็วยิ่งขึ้น
การผลิตตู้แช่นี้ได้จากการร่วมไม้ร่วมมือจากกลุ่มไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และกลุ่มเครื่องปรับอากาศนะครับ เครื่องทำความเย็นนะครับ ช่วยกันออกแบบดีไซน์โดยมีสวทช ช่วยดีไซน์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ตู้แช่ธรรมดานะครับ ตู้แช่นี้จะมี Wi-Fi ในตัวสามารถดูแลเรื่องความชื้นนะครับ ดูแลเรื่องของอุณหภูมิได้ เพราะฉะนั้นหมอที่ดูแลตู้แช่สามารถที่จะดาวน์โหลดเข้ามาดูสถานะตู้แช่ได้ตลอดเวลานะครับว่าตู้แช่ยังมีประสิทธิภาพอยู่หรือไม่นะครับ
เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถที่จะให้ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยรู้ได้ทราบได้เลยว่าหากมีการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในตู้แช่วัคซีนเหล่านี้เขาจะได้รีบมาจัดการแก้ไขปัญหาได้ทันเวลาทำให้คุณภาพของวัคซีนไม่เสียหายไป
มีบริษัทที่อยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์เราเนี่ยค่ะก็เป็น part หนึ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดอันหนึ่งในตู้แช่อันนี้ค่ะเป็น ระบบ monitoring ที่คุมอุณหภูมิ ยิ่งตอนนี้วัคซีนเราได้มาแล้วแต่จะกระจายออกไปเนี่ยคือก็อาจจะมีประเด็นว่าจะทำยังไงให้วัคซีนนั้นเนี่ย ยังคงรักษาอุณหภูมิที่คงที่แล้วก็ประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็สามารถที่จะ ได้ผลทุกอย่างเต็มที่เนี่ยค่ะคือตัวนี้ก็สำคัญค่ะ
เราออกแบบฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ค่ะเราก็พัฒนาตัวระบบ monitoring sensor วัดอุณหภูมิและความชื้นนะคะก่อนหน้าที่เราจะร่วมโครงการนี้ก็คือเราทำโครงการกับโรงพยาบาลจุฬาก็คือเราใช้ ติดตั้งที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะในห้องยา ซึ่งในโรงพยาบาลจะต้องมีการควบคุมสภาพแวดล้อมอะค่ะแต่ถ้าในห้องมันจะต่างจากตู้ก็คือเขาควบคุมแค่ 25 องศาเป็นตัวเดียวกันแต่เราก็มาปรับค่าให้มันสามารถวัดและแจ้งเตือนใน range 2-8 ตามที่ กระทรวงกำหนดนะคะก็คือมีการทดสอบมาตรฐานที่ PTEC แล้วก็ขึ้นทะเบียนที่กสทช.
คือในระบบทางการแพทย์หรือมาตรฐาน HA หรือมาตรฐาน JCI อะค่ะเขาจะต้องควบคุมสภาพแวดล้อมในการไม่ให้ยาเสื่อมสภาพอะค่ะถ้าเป็นในตู้วัคซีนหรือตู้ยาทั่วไปก็ควบคุมไม่ให้ยาเสื่อมสภาพเพราะว่ายาเสื่อมสภาพเอาไปใช้กับคนเขาก็จะไม่ทราบว่ายาเสื่อมสภาพจะไปทราบอีกทีก็คือมันไม่ได้ผลคือมันก็ทำให้ยาเสียด้วยแล้วก็ อาจจะมีผลกับมนุษย์ด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้แจ้งเตือนก่อนก็คือถ้าอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงไปเกินกว่าที่เขากำหนดอะค่ะมันจะมีแจ้งเตือนที่ไลน์คนที่รับผิดชอบอยู่คือคุณเภสัชอะค่ะก็จะ action ในการแก้ปัญหานั้นได้ทันก่อนที่ยาจะเสื่อมสภาพอะค่ะ